ข่าวดี Mini World เปิดแพ็กเกจใหม่ สุ่มสยิวกิ้ว เริ่มต้น 1 เหรียญมินิ ชุดของขวัญแพ็กเกจสยิวกิ้ว สุ่มของรางวัลตกแต่งสวยๆ และไอเทมอีกมากมายรอคุณอยู่ ทุกครั้งที่ซื้อแพ็กเกจมีโอกาสเพิ่มค่าโชคดี เมื่อค่าโชคดีครบ 20 กดซื้ออีกหนึ่งครั้ง รับไปเลยของรางวัลถาวร พบกับแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เหรียญมินิ ได้ในเมนูส่วนลดภายในเกมตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 กันยายนนี้